นี่จะพูดเรื่องนั่งภาวนา การปฏิบัติภาวนา ถ้าทำได้นานที่สุดก็ยิ่งดีแหละเนาะ นั่นแหละ การภาวนามันอยู่กับสติดิ สติสำคัญที่สุด ทำยังไงมันก็จะมีสติอยู่กับตัวเอง ท่านให้ใช้คำบริกรรม นั่นนะ อย่างเราเนี่ยก็ใช้คำบริกรรมเอาพุทโธเลยแหละ จับพุทโธเลย ตื่นขึ้นมาก็จับพุทโธเลย ยืนเดินนั่งนอนมีแต่พุทโธทั้งนั้น นั่นแหละ เวลาไปนั่งก็เหมือนกัน นั่งก็จะนั่งอยู่กับพุทโธนี่แหละ เดินก็เดินอยู่กับพุทโธ ยืนก็ยืนกับพุทโธ นอนก็นอนอยู่กับพุทโธ ผลสุดท้าย ฝึกเรื่อยเรื่อยไป ที่แรกก็จับพุทจับโผที่แรกก็ได้ ไม่ต่อเนื่อง ทำไปไม่ถอดไม่ถอย ทำไม่หยุดไม่หย่อน ผลสุดท้ายมันจะต่อเนื่องเอง เพราะสู้สติเราไม่ได้ สติปัญญาเราบังคับเลยแหละ ให้อยู่กับคำบริกรรม ถ้ามันเผลอก็ดึงกลับมา ถ้ามันเผลอก็ดึงกลับมา ให้อยู่กับคำบริกรรมท่องพุทโธอย่างนั้นแหละ เอาใจได้ท่องไม่ได้เอาปากท่อง เอาพุทโธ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 แบบขอยำลาบเลย เอาให้ถี่ยิบไปเลย ถ้าว่าพุทโธพุทโธมันจังช้าไป มันไม่ทัน สติไม่ทันมัน ไม่ทันจิต จิตตัวนี้มันว่องไว จิตตัวนี้มันคล่องแคล่ว จิตตัวนี้มัน ไปได้รวดเร็ว คำบริกรรมเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ถ้ามันอยู่มันนิ่งแล้ว แล้วก็ค่อยผ่อนลงให้ช้าลงตามวาระของมัน การภาวนานี่นั่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี เดินก็เหมือนกัน แล้วแต่โอกาสตัวเองจะอำนวย แต่ข้อสำคัญต้องให้มีสติดิ ไม่ใช่ว่าเดินฟุ้งซ่านไป เดินเรื่อยเปื่อยไป นั่งก็เหมือนกัน นั่งเรื่อยเปื่อยนั่ง คิดไปมั่วซั่วไป รอบโลกนะแบบนั้นก็ไม่ถูก แบบนั้นก็ถึงจะนั่งนานขนาดไหนก็ไม่ได้หลักไม่ได้เกณฑ์ ไม่ได้ถูกหลัก ไม่ถูกหลักภาวนา หลักภาวนานี่ พอเราตั้งใจว่าจะภาวนาเนี่ยงานทุกอย่างนี่วางให้หมด ไม่ว่าภายนอกไม่ว่าภายในไม่ว่างานอดีตอนาคต สิ่งไหนยังไม่มาถึงก็อย่าเอามาปรุงมาแต่ง สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วก็ให้ปล่อย ให้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันสำคัญนะปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้เวลานี้ นาทีนี้เดี๋ยวนี้นั่นน่ะคือปัจจุบัน เดี๋ยวนี้เรากำลังทำอะไรเราจะภาวนา ภาวนาทำยังไง ภาวนาคือไม่ให้ส่งจิตออกนอก ให้อยู่กับคำบริกรรม คำบริกรรมคือตัวไหนส่วนมากคนเอาพุทโธ บางคนเอาพุทโธไม่อยู่ก็เอาธัมโมบางคนเอาธัมโมอยู่เอาสังโฆ บางคนสังโฆไม่อยู่ก็เอาตายตายตาย บางคนก็ว่ากระดูกกระดูกบางคนก็ว่าตายตายก็แล้วแต่ เอาอันไหนเอาอันนั้นแหละเอาอันเดียว อย่าไปเอาพุทโธธัมโมสังโฆตายตายอะไรว่ามั่วไปมันก็ไม่ได้ ต้องเอาอย่างใดอย่างหนึ่งให้เอาอันเดียวอย่าไปเอาเยอะ นั่นแหละถ้าเอาเยอะมันไปจับปลาหลายมือ จับปลาหลายมือมันไม่ได้หรอกต้องจับปลามือเดียว มันจับแน่นๆมันก็จะได้ คือให้อยู่จุดเดียว อยู่กับคำบริกรรมก็อยู่กับคำบริกรรม ถ้ามัน จิตสงบแล้วก็ปล่อยมันสงบลงไปถอนขึ้นมาก็มาพิจารณาทีนี้ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่แหละตับไตไส้พุงของตัวเองนี่แหละเป็นของไม่เที่ยง น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ ไม่ใช่ว่าจะ ให้ปล่อยมันจะสงบอย่างเดียวอยู่แต่กับความสงบก็ไม่ได้ ต้องให้เดินปัญญาด้วย พอมันสงบ แล้วก็ปล่อยสงบพอมันถอยมาก็ต้องมาพิจารณา พิจารณากันให้น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ ให้จิตเห็นเป็นของไตรเป็นของไม่เที่ยงให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นเป็นไตรลักษณ์หมด ไม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อะไรอะไรทุกอย่างให้เป็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์แปลว่าของไม่เที่ยง ถ้าเรายังเห็นว่าเป็นของเที่ยงมันก็ไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ในนั้นแหละ มันละวางไม่ได้ พอมันเห็นเป็นของไม่เที่ยงจิตมันจะคลายทีนี้ คลายความยึดมั่นถือมั่น คลายราคะคลายโทสะคลายโลภคลายโกรธคลายหลง เพราะไม่รู้จะยึดไปทำไมเพราะยึดไปมันก็ไม่เที่ยงเนี่ยนี่งั้นเด้ มันจะกลับกระปัดกันเลย ถ้าเราจิตเราเห็นเป็นของไม่เที่ยงแล้ว มันจะมองเห็นเป็นของไม่เที่ยงหมด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงหมดเราก็ไม่เที่ยงคนอื่นก็ไม่เที่ยง แม้แต่ทำทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเนี่ย คำว่าทำทั้งหลายไม่เที่ยงก็หมายถึง ทำดีก็ไม่เที่ยงทำชั่วก็ไม่เที่ยง ไม่หมายถึงมรรคผลนิพพานนี่มรรคผลนิพพานเป็นของเที่ยงอยู่ บางคนก็จะเข้าใจว่า แม้แต่ทำไม่เที่ยงทำก็ไม่เที่ยงไม่รู้จะปฏิบัติไปทำไมมรรคผลนิพพานก็ไม่เที่ยงก็จะแปลไปนู่นอีกได้บัดนี้ แปลไปไกลๆมันไม่ใช่ มรรคผลนิพพานมันเป็นธรรมอีกขั้นหนึ่ง ขั้นที่หลุดพ้นไปแล้วอันนั้นเป็นธรรมที่หลุดพ้น จะเอามาว่าเป็นธรรมไม่เที่ยงไม่ได้ ธรรมที่ว่าแม้แต่ธรรมไม่เที่ยงก็หมายถึงทำดีก็ไม่เที่ยงทำชั่วก็ไม่เที่ยงนี่ก็คือธรรมนั่นแหละ อยู่ในหลักของหลักธรรม หลักพื้นๆเนี่ย นั่นนะ นั่นแหละแต่ถึงเป็นของไม่เที่ยงเราก็ต้องให้รู้ให้เห็นมัน ไม่ใช่ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเราก็ทำให้เสียหายไปก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวมันทำให้ตัวเองเสียหายเพราะมันไม่เที่ยงแล้ว เราอยากจับผู้หญิงก็ไม่เที่ยงเลยทำเสียหายไป เราอยากกินข้าวเย็นมันก็ไม่เที่ยงกินได้เลย แล้วหลักทำอะไรผิดๆเสียหายก็ทำไปแบบนั้นก็ไม่เที่ยงไม่ถูกอีกด้วยนะ ถ้าแปลของไม่เที่ยงแบบนั้นนะ ของไม่เที่ยงมันก็มีกฎมีเกณฑ์ของมันอยู่ มีหลักมีขอบมีเขตนั่นนะ นั่นนะ ข้อสำคัญให้มีสติและการภาวนาสตินี้อันดับหนึ่งเลยล่ะ อย่าให้เผลอ เว้นแต่หลับ พอหลับเราก็ให้มันหลับ บางทีมันหลับไปกับภาวนาในหลับก็มีดิ นั่นแหละจิตไม่ไปไหนเลยถ้าเราบังคับเอาจริงๆหลับมันก็อยู่กับตัวเองนั่นแหละ แต่คน ไม่มีสติที่นี่หลับกับฝันไปแล้ววันนี้ ฝันไปมั่วซั่วไปทุกสิ่งทุกอย่างนอนนานขนาดไหนก็ไม่สดชื่น แต่ถ้าจิตไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยวที่นี่นอนนิดๆหน่อยๆมันก็สดชื่นในร่างกาย เพราะจิตมันก็พักด้วยร่างกายก็พักด้วยจิตก็ได้พักด้วย พักอยู่ในสมาธินี่แหละนั่นแหละเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จะนั่งนานหรือไม่นั่งนานก็ให้อยู่กับสตินี่แหละ ถ้านั่งนานไม่มีสติก็ไม่มีประโยชน์ นั่งไม่นานไม่มีสติก็ไม่มีประโยชน์การภาวนาต้องให้มีสติ เป็นหลักเลยอันดับหนึ่งเลยคือให้มีสติ สติความระลึกได้สติสัมปชัญญะนี่รู้ตัวอยู่ตลอดตัวเองรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา การภาวนามีแค่นั้นแหละ